เพี้ยเขาจังไหนมันจะกลับใจมันเสียวเมียอยู่เนาะ
เออ
โอ้เอาเมียคือเจ้าน่ะติพอ
ไผล่ะ
พ่อบอกบอยจน
หันเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เนาะ
เจ้าบายพ่อเขาบอกบอย
บอยอุบลติ
บอย
บอยได้สัน
บอยบ้านไผ่
เห็นลูกกูแล้วปฏิมากได้สิเอิ้นกูปูเนี่ย
โอ้ยอย่ามามาถอกถ้าเห็นหน้าพ่อกูก็ที่หักอยู่
มึงเห็นแต่มึงเห็นกูจะเป็นบ่าวไป
เห็นแล้ว
โอ้
กูมากูน้ำมึงมึงหรอกว่าโอ้ยกูมาเสียดายขนาดมันกูเถอะเนาะไปเบิ่งมันปักกี่ขาเฮ้ย
เอาจะไปน้ำเบิ่งเล่าจังไดเมีย
เอ้า ว่าธรรมดาเด้พระเอกไอ้สันดาน
พระเอก
พระเอก
อุ้ยคณะใดล่ะ
อย่าเบ้าเถอะ
โชคดีอยู่ดอกแม่
ไม่อย่าง
กูเกิดบัทัน
เว้าโลดพอตัวบ่เครียดดอกทั้ง
ที่
พระเอกเก้าคณะขวัญดาราด้วยนี่
เออ
โอ
เทพ้รังสรรค์ขวัญดารา
เทพรักสันควันดารา
ล่ำดีไตพอไตแม่ทุกวางสิพระเอกเนาะ
โอ้ ย
บ้านกูจ้างที่เทียหาเทีย
ป้าดตอนเขาไปจ้างเขาเห็นหน้าพระเอกบ่นี่
บ้านแล้วเห็นแต่ในโปสเตอร์
เตี้ย
ล้อรอกวนไหมไทยยืนได้สุดขับแอวมือเกือกยงสิ
ขึ้นห้านเราเป็นยังไงบัดนี้
โอ้ยกว่ามันต้มน่องง่วงว่าเปียปานนันเห็ดเตเสอยู่ออกมาแล้วบัดนี้
ว่าจะกระเบ้าแล้วเป็นตะขี้เดียดให้เนาะแม่แล้วเป็นสันอิลีติแล้วนี่
ซุมือนี่เด้
อ่ะ โอ้ยหนูแต่ถ้าเขาหมักหอยเชอรี่กับงานกว่านี้ มารับสุบพี่น้องพี่น้องพักเขาจะมาเชิญไปอีกเอา
เออ
ข้าเจ้าเสียเบิดประเทศแล้วทั่วโลกแล้ว
บ่เสียก่อนกูบ่ท่านเคยเห็นแต่เทียก่อนหัวท่านได้ยินเทียแรกนี่
บ้านเสีย เอาวาดเอาสินเอามารับขอนแก่น
ปาดมามวนแต่ขนาดมาดข้อแหม่
ท่านได้ลำท่านได้ลำ
โอ้ยบ่ว่ากระจ้างเลยภาษาระเบียบยังสิมาทอดขนดาราเด่น
เตี้ย
เออ
หยุ่มมากันอาจารย์ผัว
อ่ะ
หยุมจังไหนพระเจ็บไปแล้ว
หยุมเมมติ น้ำท่วมเครื่องแข้งเขาอยู่หลังนี้ยังหยุม
ล่ำสดสดล่ำสดสด
ได้ค่ะ
กันห้าเสียงดีที่จ้างไปไล่ง้วเจซีเข่าคอก
โอ้ย ง่วงมาฟังดอกนางสิ
เอา
เนี่ยทั้งว่ากูถือตีนมันเหยียบหนามัน น้ำออกสินออกทาพร้อม
ยับออกไกลๆกู
เมียสิตึกแหสิ
สินกูหลายอีปอบ
เออมวนตัวละเนาะ
โอ้ยังบ่ทันได้ลำอยู่
ถ้าได้ลำ
เอามันบ่แห้งแล้วเนาะฝนตกกินเนาะ
บอบอถามว่าอะไรดอกน้ำ
น้ำบทเขียนทรงสอน แทรกตื่มบ่มีถอยผู้สวมร้อยเงาสิน ยืนจินตนานอม โอ้ยเที่ยวเราล้อมเก้าเกี้ยงปากกายแววคือแก้วแวน ให้ว้าววับคือหัวแหวนเสนอแป้นเป็นจริงตอนสวัยลุงป่านแทงทอง ควรดาลาลานพี่น้อง ขยันทองนำเสนอเพื่อบำเลือบำรุงใจ ภาพเหตุการณ์อยู่ในเรื่อง
มวนบ่เจ้า
อุ้ยแม่ข่อยเบิ่งแล้ว ชัดเจนบางครั้งเลยทาออกสีออกอย่างมาหัน
ไปอย่าง
ข่อยว่าแล้วเจ้าเขาว่าเจ้าคือไผคือไผเขาคิดตั้งแต่เขาขึ้นมาพุ่น
คือไผ
คือไป
สวัสดีค่ะอาจารย์อ้วนหลงเหลง
สะพอเนาะรับมังสิสะพอบนผลห่าง
เอา
ไปอย่าง
สะพอมันเลยไม่ขายสมปลากับเมียเดียวเดียวน้อยขี่ขาก็เนาะ
มึงอย่าเว้าเด้อไปอย่างคือห้าง
ไปอย่าง
สาเหตุหลักไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำล่ำดิ
กูเจ้าหูเจ้าว่าเพื่อนอะไร
ตุตีคนตาย
ที่
เอา
ว่าแต่ได้ตูนเถอะเนาะ
เออปากซี่แหละตุตีลากไปตีหลังห้านเลย
กูกะติ กูตูไม่ได้ตีเด้กูตูยี่เงา
อีท่านี่โหดก็กู
งูว่าเป็นอย่างคือห่าง
อ่ะ
คู่ตรงตลาดคุ้ยไปสอนเต็มสายเจ๊ง วสันต์กะเจง
เออ
เออ
ล็อกแปดแสนกะเก่ง
กะกะเจงเออ
อืม
ดอนดาร่ากะเก่ง อีหยังอีกก่อ
ทำนี่ล่ะเพิ่นก็ไปยุ่นก็ไปเดือนเดือนเพ็ญ
บ่ เออเดือนเพชรเห็นบ่
เออ
เดือนเพชรท่านไอ้เก่งเด้อห้าสิบห้าสิบ ขันทอก
บัดบัดนี้ไปเป็นตลกอยู่บ่อย
บอยโอ้กูอยากบอยอยู่เด้อ
เออแต่ว่า
คนที่กูลูก
ขอเขาพะนะ
ขวาเขาวางไหน
อันแบ่งให้สอนเต้นจักสองเพลงเนี่ยพะนะ
ที่แรกเขาว่าเสียสอนอยู่เพราะได้สืบข้าวไปสืบข้าวมาเล่นแต่ตลกก็ซื้อเขาหลักคู่พะนะเขาว่า
เออ
โอ้ย
หาเบาตาข้าเจ้ามันจะของเต้นเป็นบ่เขาได้เป็นคู่ฮอตสอนเต้นผุดได้ล่ะ
เอาพี่ โอ้ย
โอ้ยกะเล่านี่ล่ะแดนเซอร์แถวหน้าระเบียบอ่ะ
เออ อุยตะกอน แมนตะกอนเดนเซอร์แถว
เนี่ย
เออ
หน้าระเบียบได้เนี่ย
เต้นให้เบิ่งแน่
แต่บักคักบักคักหลานนั้นมากูก็แล้วกันล่ะ
หลานเล่าเนี่ย
เออ
มักเจ้า
เออ
มักนอนยังเอา
กูเงินหลาย
แต่ว่าแต่ว่าผู้ใดมากผู้ใดกูเห็นว่าไอ้บักนั้นโพสต์ขึ้นอีนี่ไปคอมเมนต์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าบอกในภาคไหนก็เลยเอาพี่น้องทั้งบ้านขาจากคนแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้กูบังคับจากก่อนเปิด
เดี๋ยว เคลียร์ให้มันแล้วก่อนสิ
เออ
หาเงินให้หัวหน้าสักก่อน
คือบอกเป็นคดีไป
นี่แหละ
หาเงินสักก่อน
เออ
ที่อยู่สื่อก่อนครู่
นี่ละนี่ละ
เวลา
เปิด
เวลากูสิแกงขึ้นมึงนอกเลียงเนาะอี
อย่าเฝ้า
เปิดก่อนเปิดก่อน
ขี่ค่ะ
อย่าเฝ้าเปิดนี่ละพยานเล่าน้องเดียวนี่ละ
เออ แมน
ย่านหยัง
ผู้อื่นเขาเอาเงินทุ่มพอไส้ทุ่มเจหน่อยหัวโปก
ย่านได้ยัง
เออ
เออ
เล่าเนี่ยเอาหัวหน่อยทุ่มเนี่ยเอาก็คือมึงเอา
ปาดปานนั่นตี
โอ้ย
โพสแต่ละเจนี่โอ้ยเอามาจุงเอางัวเลยพะนะ
เออ ตั้งสั้นแล้ว
อุ้ยสุดยอดนะฟ้าร์มงวดเจซีนี่เนาะ
เปิดไลฟ์สดกันนะอีสดานมึงบอกอย่าบอกอย่างไรสาระ
เออเปิดเบิ้งพี่เปิดเบิ้งน้องตอนนี้อยู่ในกลุ่มเท่าไหร่พี่น้องคะตอนนี้ฝนเริ่มซาลงแล้วจากน้อยค่ะอีกไม่นานนะคะพี่น้องจะ
ฮะฮะ
ไม่ยังละบัดนี้
ได้เบิ้งโชว์อย่างเต็มรูปแบบนะคะพร้อมกับศิลปินรับเชิญมุนีนำมาฝากพี่ฝากน้องนะคะของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ มึงพยายามขันมึงขึ้นบ่ออกมึงหันไปเบิ้งป้าย กูอยากมึงเอาซื้อคณะผิดลงไปหลายหม่อง
เนี่ย
บ่แม่นคณะตาคนแบกกุ้งน้ำปลาได้น่ะนังเบิ่งดีๆเด้อ
เออ จักน้อยสิประกาศว่าซานเราบ่แม่นดิ
เห็นบ้างเห็นบ้าง
เออ
พระสงกรารฉีกขึงตาเท่าอยู่นั่น เออเอาซื้อพี่น้องซื้อบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสองมือ
ค่ะ
เอาคือมายืนเดี๋ยวนี้คือมานอนเอารถสั่นกระเซ็ตง่ายปะนั่นเมีย
ปาด เอา
กูไม่ได้โง่คือพวกสูปวดขากระท่อนยืน
ย่าน
เอา
ย่านเขาบ่ฮู้
กูนี่เป็นคนฉลาด
ว่าเป็นนักศึกษาอาชีวะเนี่ย <laughs> ก็เลยนั่ง
เจ้าปวดขาปะ
บวชอยู่
เออนั่งนั่งนั่ง
เห็นป่ะนี่กล้อง
โอ้ย
เออ
กล้องจับกูผู้เดียวผู้นั้นต้องจับ
เอา มาว่าเอาเปรียบมูคักเทอ้างแต่ว่าทีมไทยเป็นผัวเจ้าของแต่เจ้
เอา
เออ อ่ะห้าพันแปดร้อยคนนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วหลักกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะ
สี่อ่านคอมเมนต์เนี่ยสี่อ่านคอมเมนต์เนี่ย
ซื้อ คอมเมนต์อะไรนี่
เอาก็อ่านตัว
ชุดนักศึกษาน่ารักมาก
โบ
โอ้ย
ขอบคุณมากนะคะ
ฝากพี่ฝากน้องน้ำเนนะคะสำหรับไล่นี่นะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับเงินราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
เดี๋ยว
ค่ะ
บาทอาจสิเป็น
เดี๋ยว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 
อันไหนค่ะ ยังอีกป่ะนี่
พูดได้มากกะเดียวเถอะ
มาบอกกันยังโดนปะเนี่ย
ไพ่นี่ค่ะ
ฮะ
ไพ่นี่
แม่น
เพิ่นมาดูดซ่วมบ่
ฮะ
แม่นได้เนี่ย
ผู้ใด
ฮะ
แม่น
อุ้ยจะว่าแม่นเถอะ
มันหยังสัน
ป้าจะยิ้มแห้งเด้อ
เป็นหยังเอ็มออน
อุ้ย อุ้ยน่าจะได้มาพับขึ้นรถเกียรซ่อนเถอะ
เดี๋ยว
มึงอย่าไปหามาพระเอกเพื่อน
เออ
พระเอกที่นี่
เออ
โอ้โห ว่าสิขึ้นมากัดเจ้าเจ้าคือกัดก้อยข่อยก้อนบัดนี้
โอป้านิตินิติคู่จิน อ๋อสมพ่อเขาถามหา
มันมาเป็นครูจีนเนี่ยตอนนี้ครูจืนตอนนี้เปียกหมดแล้ว
อุ้ยขนขิ้งลุก
จืนเปียกเบิดแล้ว
เป็นยัง
ฮะ
ปักหมุดเขาว่าปักหมุดปักหมุดดูดให้หน่อยเอ้าดูดอีหยัง
เป็นยัง เอา
ดูดหยัง
อันนี้ยังนี่
อีปอบอันนี้มิ่นไหนบ่เป็นตาอ่านกับยาอ่าน
ฝนตกเข้าเดียวกบคือออก
ตามเจส
บ่แม่นกบ
แม่นยังสัน
อึงยาง
โอ้
มาเอื้องอย่างจังไดจะบูจักขี่จะขาดตัวน่ะ
อันนี้ตีอันเขาเอิ้นเจซีน่ะ
ค่า
เออ
เออนี่แหละเจซี่
ค่าหน้าหักมาก
นี่เจ
ไปแนะนำเนี่ยแล้วว่าแล้วบ่หูจักเจ้าพะนะ
เจ อันก่อนที่มารายการแมวล่านี่ได้เบิ่งได้ได้เบิ่งบ่ว่าแมวล่าแต่ละมื้อเนี่ยเขาเล่นจังไดได้เฮ็ดการบ้านมาก่อนบ่
เออ
บอบ่เคยเบิ่งว่าขี้เดียด
เขาว่าโอ้ เขาว่าผู้ใดสิมานี่น่ะต้องมีบทบาทที่เฮ็ดได้สุคนขนาดขนาดหัวหน้ายังเฮ็ดได้เด้
แม่น
แมนแมน
เฮ็ดอีหยัง
ถึกเตะปาก
ฮะ
ผู้ใดเตะปากนี่ผู้ใดล้มขึ้นน่ะ คาโตที่ขึ้นหลาย
แม่นบ่
แมน
เอ้า
คือ
เจ้ากลับไปในระเบียบปุ๊บอุ้ย พอเอให้คาโตขึ้นเลย
บ่ได้ว่าอยู่ระเบียบเสียได้ล่ะ
เอา
เอาแน่
ศิลปินใหม่ด้วยนะ
จะว่า ว่าผิดปะเด้อฮะว่าผิดติ
นั่นเออนี่ละ นี่ละเฮ็ดจังซี่ละ
มันเป็นทางไหนก็ว่าฮะ
อุ้ยตายตาย
นี่เราจังสิแล้วเขาฮู้แม่นยังบัดนี้เนาะ
แม่ม สองหัวสามหัวกวนมันแก้ว
อ่ะปวกปวกถือให้ไว้ให้มันในกูเหม็น
ใส่ให้แล้วเนี่ยใส่ให้แล้วเนี่ย กูเลยถือว่ากล้ากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บดีหามึงเอ้ย บ้านหัวจะได้มาคือหักพักตบแต่แม่กูบอกว่าไปงานหลายๆซื้อไหมนะวิกน่ะนะว่าขายหนาขายตายอีหลี
เออ
คันซื้อมางามๆพระไส้กับหยุมมุนคือเก่า
เอา
เออ
บัดแม่จะใช้ที่ธรรมะคือแท้
คืออย่าง
วิว่ามันแอนอรดี
โอ้ยโอ้ยนักร้องไม่ดังไม่รู้จัก
โอ้
อย่าอย่ามาพูดอะไรกับฉันฉันไม่รู้จัก
เอา ยุสาวหน่อยคะแนนบ้าดังไผที่ดังจะกระบอกไปทัวร์เนาะ
เอ้ากูจัดได้เผาคนเดียวเลย
เอา
ลงเบะเข้าไปแล้ว
ที่ร้องกันทีโอ้ยไปอยู่ว่าไงเนาะกูจะได้ตัวเลย
ทำไมไม่เหตุการณ์บานโอ้ย
โอ้ย
ไม่ไปจ้องเบิ่งอย่างกว่าน่ะ
อ่านความเห็น
บ่อ่านก็ได้ดอก
อ่านคน
ฝากบอกเพื่อนแน่
ฝากให้
เออผู้ละคนเห็นมาป้าถูกมาเล่นเข้ากันค่ะแก กล้องจับทั้งหนูจักหน่อย เออซื้อบัตรในลงทุนในร้อยสี่สิบเก้าบาทสุดยดูดแต่จะเป็นโรคติ๊กตอกไหล อันดูดไปแค่ละคลิปกูกับบ่ได้ว่าเด้
อันนี้อยู่ตั้งไหนสัน
โอ้ยดูดแล้วไปต่อกันซ้ำกูเบิ้งเลี้ยงเดียวเอาโลดไปเนาะ
เอาเมื่อนั้นกูเปิดขึ้นมิตรกูไอ้ต่อยกูอ่ะกูก็จะเห็นอีหยังอยู่กูยังว่าอยู่
เออ
เอาแล้วอ่านคอมเมนต์แม่นบ่
เออ
เสียงสี
ธรรมดา
สีบ่ได้ล้อสองล้อโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอ่านอยากอ่านทราบอะไรก็อย่าอ่าน
โอ้ยแต่ว่า
จะว่าเขียนแมนนี่อย่างมากหรอก
เถอะ
ใส่สูทนักเรียนอย่างดีเป็นตาอ่านออกคืออย่างนี้
กูใส่สุเรียนกูใส่มันหากินไงซื้อ
อย่างสี่
กู จ๋า
คันสมมติว่าบอสโจนางยงสิเราอ่านคอมเมนต์นังสิสิได้บัตรเด้
ที่
เอออันนี้เจ้ามาเยือนเจ้าต้องได้จักสิบบาทเอาลองเห็ดเบิ่ง
อ่ะสิบบาทนะผู้มาเยือนให้สิบบาท
สำหรับเจสี่เนี่ย
เออ
โฆษณาขายบัตรให้ได้สิบบาท
เออให้ได้สิบบาท
แม่น
อืม
อย่าเว้านะมันดีปาน
แล้วก็จะ
โอ้แม่ม
นั้น มึงเกิดมาเบาตีสี่ฮะ
เออ
เอียงเสด็จพี
มึงเกิดมาเบาเป็นบ่
โอ้ย
เออ
เบ้าน้ำไหลไฟดับเบ้าจนฝนตกเบ้าหาแม่มึงยัง
เออ
เห็นอะไรกันเห็นอะไรคือเห็นอะไรคือดอกมันถึงเลขไอ้โอ้ยไอ้
โพดโพดแท้ฮะ
อย่ามาสั่นอย่ามาซี่เถอะ
มาไกลๆดู
เสด็จเจเสด็จโอเสด็จเสด็จพี่พ่อ
ถือพัน
ยัง
พระตาหักตัวมันถึงเลขหลายโอ้
จัดการมาเลยเพคะ
มึงโง่ต้องมาจับกู
เออ
พี่ก็โอ้ยคนที่อย่างว่าหนารักเห็ดจำมั่มอยู่แต่
อย่าไปฟังนั่นฟังนี่
เออ
ฮะ
อะไร
มันเป็นยังไงกับว่าหัน
มันเป็นจากไหนฮะ
อะไรมีอะไรว่าดิ
ฮะ
คือว่าแต่คนแท้ฮะฮะมึงว่าแต่คนแท้
อะไรว่ามาดิมันเป็นทางไหน
ฮะ
นี่ล่ะสองเทียนนี่ยังมาสมบทบาทเลยดินี่
เออมาสมอีหลีลาย
บัว
เอาปืนมายิงกูตะเพื่อถือตะปืน ส่วนไหนก็ไม่ค่อยถือตีนกูถือตะปืนก็ระเบิดแล้วสั่นไหม
เอาละเว้าขอบัตรให้ได้สิบบาท
อ่าขอบัตรขอบัตรมันเร็ว
เออ
แต่แต่ซื้อมาซื้อก็ไม่ได้เงินตัวนี้
เอาเดี๋ยว
เขาได้หมื่นกว่าแล้วแต่สินอนไปเห็นยังก็แล้วแต่
เอาคือวางสั้น
เอา
ก็เอิ้นพี่น้องมาแน่สมกับวัดโจคิดฮอดเฮ้าในแม่เพิ่นเอิ้นมา
เออ
ให้
ขายบัตรซอยนี่
ให้สมดังแน่เจซีนี่มันเป็นทางไหน
ขันบ้าซื้อก็เสียบังคับเขาอีก
เอา
อ่ะอันยังก่อบอสโอ้ยเพิ่มอีกพันหนึ่ง
อ่า
สิบบาทพันหนึ่งให้มึงตัวผู้เดียวเอิ้นเพิ่นซื้อบัตร
เออเออ
พี่น้องคะ
เอา
นี่หนาเงิน
บุย
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะค
เฮ้ย
เสียงเปลี่ยนไปเนาะ
ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ ดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ คือ คือเอออย่างนี้โอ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 ้ถือนังโป๊เขาซะละ พี่น้อง <laughs> โอ้ยทีแรกนึกว่าอันนั้นไม่ใช่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านคะ
ค่ะ
ซื้อบัตรนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเอาเบอร์พร้อมเพย์สูดู อ่ะ
เอาเบาไปเงี้ยวๆก่อน
พร้อมเพย์นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งเก้า
เก้าเอียง
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สามเก้า
สามเก้าหนึ่งห้า
เอออย่าให้อีห่าจำเด็ก
เอาคือจำได้ไว้แต่ว่ามันสิเป็นสี่บ้านแพงตี
เออ
โอ้ย อยู่เดี๋ยวพลว่าตั้งเงินหลาย
เอา
ยุ่นไปยุ่นระเบียบก่อนพลสี่พลล้ำบ่
แม่นไปสี่พ้นลำ
มันเนี่ยกันสี่นามวงศาตัว
สี่น้ำพงษา
เออ
ว่ามันไส้โดนละตีน้ำพงษาเนี่ย
รอ รอรออุบัติโออย่างอนุมัติโอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอนุมัติการแต่อุบัติ
บอ
ไปจัดการแล้วด้วยกันนะเว้านั่นเว้านี่ยกได้พ่อหาบาทบ่
นี่นี่บอสโจเอาเจสี่มาอีกนะเอาคือบอกว่าคิวไม่ว่างเลยนะคะคืออยากมาตลอดทุกวันเลยแต่ว่า
ค่ะที่ไม่ว่างไม่ใช่อะไรนะคะค่ะไปฉีดวัคซีนค่ะ
ไม่
ปกติเขานัดพรุ่งนี้นะมันมาก่อน
ค่ะ
ปูศาสตร์ปูศาสตร์อีอย่างนี่
โอ้
จากกาตาอีอย่าง
กาตา
โอ้
อะ
ปูสาธาแล้วยุคกาตา
โอ้ ปาประเทศกาตากับมิศาสตร์ที
เออ
เพิ่นสั่งซื้อจากประเทศไทยนี่ล่ะ
เมียงว่ากูเงินแต่ยุพุ่นกับไม่หอดศาสตร์นาง เบิงซัมนี่กับคุมแล้วเห็นบ่ชอบนักของฟรีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวกูจะส่งซองผ้าป่าไปให้อยู่เดี๋ยว
ฟรีจังไหนมีมีแต่ซุ้มเสียบัตรได้เนี่ยเมียนอยู่หัน
เออ
พวกซื้อบัตรได้ออกไปนะคะไม่ต้องดูในเมนต์นะคะ
เอาเพิ่นก็อยากเบิ่งก่อนแม่เนาะ
กูกูรำคาญตอบ
เอา
เอาคนใหม่เข้ามาคนที่ยังไม่ซื้อเข้ามา
บุย
พวกซื้อได้ออกไปรอเลยโอ้ยเอาเปรียบเพื่อนตอนนี้ซื้อแล้วยังมาเมืองฟรีอีกอยู่
อืม
เออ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  โอ้ยโอ้ย ล่มทาง
อย่างไร
ได้
ล่มทางอีมิน่าล่ะย่าหัว
ได้ได้ยักบัตรไป
อัน เพิ่นสิส่งเขินๆจักหน่อยดอกขันมาทั้งบ้านแพง
เออ
เป็นอย่าง
เพิ่นมีความเก่าความหลังอยู่นี่
เอาเป็นยังคือหวังสัน
เอา ตะกี้เราจีบมันกับพระเอกอยู่วงนี้
แม
ผู้ใดก่อน
ม
อย่าเบาอย่าว่ากูละช้ำอย่าเบา
พระเอกพระเอกไหน
เฮ้ยคนใดอะ
ข่อยไม่อยากบอกเลยเอาอักษรย่อเนาะ
บอก เอออักษรย่อ
เอออักษรย่อ
ละหน่อย
แม่มโอ้อักษรย่อ
ผู้ใด โอ้ยอย่ามาบักละกูมักบักละน้อยเถอะ
เอา
เป็นยัง
กูอยากจูบต้นอยู่ข้าลิตัด
เดี๋ยว ไปฟังลำตะกี้อยากก็คือเบาให้คอยบอกให้
เออ
บอกให้
บอกผู้ใด
บอกคอยนี่ละว่าเบาละหน่อยให้แน่เบาละหน่อยให้แน่จะคือวางสีอยู่
ไปเห็ดดังมากกว่าไม่ขึ้นแจ็คสันตาย
<laughs>
ดังแหลมก็เข็มอีก เห็ดมากก็ไม่ได้เห็ดงามมันค่อยเหี่ยวตาบสาบจนคนไก่ย่วง
เออ
โอ้ย
ไม่บายเขาผสมหนาสมตาผสมกับขี่รถมาแต่เราเอ็นหาเขาเนาะ
เออ
กะ
มันเห็นผู้ใดมันมากเปิดอีซีเนี่ย
เออ
เออ
จนได้ว่าให้มันอยู่นั่นนั่นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างห้านหมอลำ
แน่แน่
เออ
อีปีศาจ
นั่น
เออ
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 บ่บอกซื่อๆได้อยากอายกล้อง
กุยยันด้วยดิ
เว้าเว้าเลยเว้าโลดได้เว้าฮอดปานนี้แล้ว
อีปีศาจ
อ๋อ
โอ้ ปีศาจหมาน้อย ก็
เออ
ก็ก็ให้เบิ้งนั่นเนี่ยเออเบิ้งกับเบิ้งบริบา
เออ
ไม่เติมเน็ตซอยได้ล่ะก็เติมเองกับเบิ้งเองได้ล่ะ ความเออทอดสับก็ไม่ออกกันซอยเมนู
เออ ผู้อยู่ทั้งบ้านค่ะว่าเน็ตสะดุดเนี่ยอย่าว่าทั้งทีมงานเด้อ สงสัยพี่น้องเติมเน็ตเก้าบาทต้องไปเติมจักยี่สิบมันจะสีเรียนเร็ว
อันสะดุดนี่ว่าทีมงานเฮาผ่านเน็ตเฮาแห้งอยู่ดี
ค่ะ
เน็ตเก้าร้อยกว่าพุ่นเลย กินปลาหมึกเอาปลาหมึกกับพี่กูขายที่กุม
จักเร็ว
ขายเบียร์กับมี่
ขายเบียร์โอ้ยาว่าเบียร์ลูกมันกินไม่ได้เด้
มีเบิด เอฟซีสาวหน่อยมีขายทุกอย่าง
โอ้โอ้ยโอ้ยเอฟซีสาวน้อยงอนเจสี่ว่าละน้อยว่าสันเนาะโอ้ยเดี๋ยวตะกุติยันถูกช่วงมันตอนนั้น ค่อยซื้อบัตรตามมาเมืองเจสี่โอ้แฟนเก่าละน้อยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแจกข่าวกันกระโดด
ปะเฮ็ดทายหยอมาคือตะหักแต่แม่หยอไหม
ไม่ใช่ อะไรคือหยอเหรอ
โอ้ย
โอ้
เอาเว้าจังเว้าเนี่ยมืออื่นมามาน้ำมูอีหลีตัวเนี่ยเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ส่งลูกน้องมาแทน
แล้วมือนี้มาอย่างเอามือนี้
โอ้ยมากินเข่าวกับกล้วยกับอีตุกปุกลูกกูซื้อ
คือได้ยินข่าวว่า
อาหารตอนรับแขกเขากับกล้วย
เออ
ยาย
กูไปลอยอีพี่แล้วเขาตอนรับอาหารแบกย่างดีมาหอดสาวหน่อยอีปุกลูกแม่มากินข้าวเขากล้วย
เครียดดูมาเครียด
ใช่
นี่บ่
อย่าง
ผู้บ่าวผู้บ่าวเก่าเจ้ามา
ผู้นี่บ่
ว่าจังใดก็ว่าหัน
จัดการกันนะ
อย่าง
เออ
ว่าจังใดก็ว่าหัน
เออ
โอ้ยจะไปบอกกันหลังหันได้ละ
นั่นเห็นปะ
เคลียร์เลยเคลียร์หน้าหาเลย
มันเป็นการแสดง
ปาด
แล้วมึงอย่าไปยอม
เอาลาหอมจากฟอดไปกันนะละ
เผลอว่าได้ตัวนี้เนาะ
ฮะ
มันเป็นการแสดงโอ้ย
ที่
ตะกี้บรอปานีดิ
เออ
ตะกี้ตะกี้เป็นจังได
ตะกี้ คือสันหลักสารสยามนี่
ว่ากูเกิดพระท่านเนาะสู
พระเอกไปเมืองรถใน YouTube สารรักสารสยามตัวนะตะกี้ลาน้อยกับเครื่องสั้นล่ะ
ตี
ตั้งแต่ขึ้นระเบียบพุติ ตีตั้งแต่เฮามักกันพุติ
หอมกันเบิกกันนะ
โอ้ยเป็นบ้า
หอมกันเบิกกันนะ
เอา
โอ้ย กูอยากอายคนนี่แหละ
ละ จุดธูปก่อนบอกก่อนที่หอมอ่ะ
ปาดแม่นเฮียคืออย่างคือจังได
ฝนสาดกู
โอ้
อ่าแท็กบอสโจเลยครับประธานแท็กไปทำไม
อันนี้ประทัดเช่าอ่านอยู่เนาะ
เรียกความดูในกลุ่มสี่เพียงเค้ก
เออ
จะดูไหม ถ้าไม่ซื้อก็ไปนอนดับไฟนอน
เออ
อย่ามาอ่างเขานี่ขอบคุณผู้ชม เจ็ดพัน คนอยู่บ้านนะคะ ซื้อบัตรขาดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเบอร์พร้อมเพย์อีหยังก่อน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
อีหยัง
เก้าสาม
เก้าสามห้า
สา
เก้าสามเก้าหนึ่งห้าเอากูทวนเทีเดียวมึงเบาดู
เออ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นั่น
โอนนะนี่โอนมาโดนไอ้ผู้ชายสูงโอนไว้แท้
เอาทวนทวนทวน
โอ้ย
มึงเอาใส่ไผ่นี่
หันบ่ได้เนี่ยบ่ได้ค่าตัวได้บ่นี่
เดี๋ยว ให้ให้อีซี
อีหยัง
เอาทวนก่อน
ทวน
กูมีไล่แล้วกูมาโทษกูกูคุยทางไล่ กู กูเล่นไล่กับบอลแล้วกูเล่นไล่กับบอลแล้วกูมาโทษมาโทษเปียงกันได้ยัง
เมียเราไล่ออก เขาให้โฆษณาเบาอีผี
ผัวเก่ามาบัดนี้อย่ามาเบาเด้อกูหมายปากเขานี่เด้
แน่น
ลูกพี่พ่อไม่แม่เนี่ยนี่เขาเป็นนักศึกษาให้แก่เขาเนี่ยเพียง
อืม
เออ
อนาคตเขาอีกยาวไกล
เออ
เรียนหมอเลยนี่
หมอหยัง
หมอยัง
หมอทำ สูตรทู
ว่าเฉพาะหนาซักซิดเหรอเนาะ
เหมือนมีแพนด้าหอแต๋วแตกปากเสียมากเขาออกจะเหมือนอะไรตัวอะไรนะเอ่อปลาการ์ตูน
บู
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาการ์ตูน
อะไร
ปลาเป้าเน่า
ซื้อบัตรตอนนี้ทันไหมครับถ้าไม่ถามจะทันค่ะ ถ้าไม่ต้องมาดูไลฟ์สดไม่ซื้อเราจะทันนะคะ
ค่ะ
อย่าค่ะอย่าสารแนนะคะอย่ามาถามนะคะ คือ นี่เกซี่หรือแอนอรีโอ้ยอย่าเอาฉันไปเปรียบกับแอนอรีเลยครับเป็นคนละชั้นกัน
เป็นอย่างแม่
นักร้องไม่ดังอะไร
เอา
ดังก็ปลอมหน้าปลอมเสียงก็เหมือนจางๆ
เอา แอนตี
โอ้ย
กู
เคยได้ฟังไหมล่ะเพลงแวบๆมา
เอียงแบบแบบ
เอาเพลงเขาแหม
เพลงเพื่อรอง
แอนอรดีค่ะ
ว้าย
รถแห่เนี่ยเอาไปเล่นมาซันเดอร์
แซมเปิลจากหน่อยดูเจ็บปุก
ฮะ
แซมเปิลจากหน่อย
ถ้าคอยกระลองมาเป็นเนาะ
โอ้
ก็จะเสีย
เห็นไหมเพลงมันไม่ดัง
อืม
คนมันติดกระแสเฉยๆ
เอาก่อนน้องเนียนๆได้ป่ะเอา
โอ้ยก่อนใครเอ้าปริสดาน อะไรอย่างคู่คู่กินอะไร วัดวัดเอียงนี่
วัดกับเข็ม
เออกูถือว่าเข็มอยู่กูถือว่าเอียงเข็ม
อาจจะเป็นวัดกับศาลาก็ได้ที่เพิ่นเม่นมาน่ะ
โอ้คู่เขาเป็นคู่กินกันเหรอ
เออก็คือตั้ง
กูตั้งหูได้สูเอา
ก็คือตั้งเจ้า สี่วินนั่นเด้
ว้า
จินวินจิ
มักประสัน
เออ
นวิน
มักเจน้อย
เออเออ
ฮะมักเจน้อยทั่วทิพย์ทั่วแดนบัดสิได้ได้วิน
ไม่หรอก
เกสีเก่งจังแน่นอน ถ้าไม่เก่งจริงไม่กล้ามาคนเดียวหรอก ไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์มาหรอก
มาตามาตาใสครับ
อุ้ย
โอ้ยมาแต่ละเหตุพูดแล้ว จอดสามเที่ยฝนฝนตก
เฉพาะแป้งพระเขานาแล้วเนาะนามันทอลม
ฝนเศร้าย่างจ้าผมฝนไม่ได้เศร้าค่ะมาเอง
โอ้ฝนเศร้าว่าแม่นฝนเศร้า
โอ้ขอโทษค่ะ
โอ้ย
แม่สี่สู้เด้อเอาเดี๋ยวกูไปสู้ก็ไปไปลบก็ไปพอดี หนูมาขายบัตรค่ะแม่หนูไม่ได้มาสู้รบกับใครนะคะ เอาทั้งบ้านซื้อบัตรค่ะเจ็ดเจ็ดพันแปดร้อยท่านนะคะขอบัตรคอนเสิร์ตหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทอีหยัง
ค่ะ
เขียนอีหยังแม่หนู
เขาเขียนจื่อเขางานบ่ออก
กูนี่อ่านบ่ ช่วงนี้พ่อลุงกำลังมาแรง
พอลุงได้
เขาว่าเจ้าดิพี่
ฮะ
เขาว่าเจ้าพะลุงร่างไม่แห้ง
เจ้าได้ไปดีอยู่ตีไม่ใช่ปวง จะไปไล่ดิวอยู่ดูอยู่ตี
ไปดูอยู่
ตี
อืม
เออถ้าใส่ไข่เขาเอิญพอลุ่งไปสัน
เคสีขายบัตรไม่ได้จับถอดเสื้อผ้าเลยเอ้า
เออ
เออใช่ใช่มึง
เปียที่จับไม่ได้
มึงมักสีดำกับสีขาวติดเตรียมมาเตรียมมา
เออ
จับต่อจะผ่าเลย
เออ
เตรียมเซละบัดนี้
เออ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 
ไม่ยัง
อีอย่างนี่อ่านไม่ออก
โอ้ยพอละ
ยาย
ที่แรกว่าสิร้องเพลงในพี่น้องเลย
เจ้า
น้ำท่วมเครื่องดนตรีแล้ว
ยายปวง
เล่นไม่ได้
เจ้าที่เตรียมมาอย่างหนาแล้วดำไปแห้งนะ เอามาท่าหมองใดเล่า
เอามาท่าขีโผมัน
เขาว่าเกสีเพชรบ้านแพงพนาแมนบอ
ไป
เขาคอมเมนต์บอกว่าเกสีเพชรบ้านแพง
ไม่อยู่ไม่อยู่หรอกกลัวหัวหน้า
ทำ
เอามาลุกขึ้นมาเว้าเอิ้นเว้าแล้วกันแล้วบัดนี้มันมันลองเพลงขายบัตรบัดนี้ลุก
เบิดเวลาไปนี่
บ่
เบิดไปนี่บอส
มา
บอสมาให้เว้าไปเรื่อยๆพนะตอนนี้ยังล่อคนเขากลุ่มอีกล่อพี่น้องที่จะซื้อบัตรซื้อตัวกันเข้ามานะครับพี่น้องรีบรีบเด้อพี่น้องเด้อฟ้าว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 
ลงสองทุ่มยี่สิบนะ
ตอนนี้เท่าไรสองทุ่มสิบเก้าตีแล้วนี่
เท่าไหร่หรอ ฮะ
ลุกขึ้นมาร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งพุ่นล่ะมา
ตอนนี้ทุ่มครึ่ง
อืม
อีกเกือบชั่วโมงอีก
โอ้
ลุกขึ้นมาร้องเพลงโชว์อาจารย์นันดนตรีเป็นอะไรเนาะค่ะทั้งนั้นได้เป็นตาได้บ่คือจังได
เกือบชั่วโมง เออ
อีกครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้
บอบอ
โอ้โบกมือน่ะคือทักทายหรืออีหยังนั่น
ครับบ่ได้
เล่นมึงเนี่ย
เพิ่นเอิ้นหาดิ
เล่นขึ้นมาเนี่ยไม่อยากตายกองกันอยู่หันไฟดูดความตาย
เดี๋ยว ราคาสมีศิลปินมาหลายปานนี้ถือว่าคุ้มเด้อเนาะแม่เนาะ
คุ้มคุ้ม
เออ
ถ้าแต่มึงอาจารย์ทำผู้เดียวกับสี่สิบบาทแล้ว
เอา
เออ
คือหน่อยแท้
เอาเราเถ่าเราทำนั่นแหละ
เอาแล้วถ่ายรูปกับบอสโจวังเว้นนี่แหม่
พุ่น เป็นอย่าง
ป้าด พ่อใหญ่หำจะได้มาใส่แอปผู้เฒ่าคือแต่เขาว่า
บ่แมนเรารอดิ
เออ
กูว่าป้าโตที่หกสิบถึงหน้าเปี้ยหกสิบกว่าดิรอ
พี่
รอคือเก่าอยู่
แล้วว่าบลอยซื้อได้แอลดีดีแล้ววางสิ
โอ้เศร้าเศร้า
ลุกขึ้นมาเนี่ยเออลุกขึ้นมาโชว์หุ่นเนี่ย
เว้ย โอ้ย ผีผีไห้ผีหน้ามาแห้งแท้
ค่ะพี่น้องบอแมนแต่สิได้เบิงโชว์นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทบอได้ว่าสิเบิงโชว์แค่มือนี้เท่านั้นมืออื่นก็ยังมีอีกค่ะรูปแบบการแสดงด้านหน้าเวที
ค่ะ
สิมีการ featuring กันระหว่างระเบียบและสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องต้องรอติดตามมาผู้ใดสิมาแน่
ค่ะ
เออบ่แน่เด้
มืออื่น มืออื่นแพ้ผ้ากับพยาบาลนะคะวันที่สองนะคะมืออื่น
มาอยู่ติ
เอา
อย่าง
อย่างเอาไม่ดูแม่
วันที่สองมืออื่นแหมกูสิไปแพ้ผ้ากับพยาบาลจุพุ่น
ผู้ใด
โอ้
เอาก็คือว่าโปรโมทมือเพิ่นสิมาหนีในสนะ
โอ้
บ่โปรโมทบ่โปรโมทเขาหูอยู่แล้วเขาดังอยู่แล้ว
ตี
สิบสองเขาซื้อมานี่คนหูแล้วเขาซื้อบัตรถ่าแล้วเขาไม่ได้โง่หนูสมุนนี่เขาคลิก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 แป๊บเดียว
ตี โอ
ที่ว่าเมียน้ว่าคือเจ้าของตื่นขึ้นบ่มึงยังมาตะนางโปเปิดขึ้นหนาสีสมไม่ไหวโอ้ยเศร้า
เอา อืม เปิดขึ้นแล้วนี่เบิ้งแม่ขันบ่เห็นเจซีกับคู่เอโลดนั่น
ว่าสิทักไปอยู่
ทักไปมาจังไหน
ทักครับ
เอ้ย
บ่เป็นหลงนัดกันว่าแห้งแล้วติ
นัดกันอยู่นัดไปกินเหล้า
โอ้
โปรไฟล์ปลอมว่าล่ะที่ไปทักว่า
เออโปรไฟล์ปลอมบัตรนัดกันไปฮอดหนาโลตัสหรอวะ
ที่ขี่ขาด
เอาเจสี่มาอะไรคะ
เออ มาซื้อยาสระผมที่เซเว่น เอาพี่น้องทั้งบ้านนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเออเออบาทบาท
อย่าง
พอพี่
ศูนย์หกหนึ่ง
มึงจำบ่ได้จีเดยวนี่
มึงถึงมึงกินอังไปที่หาพอไม่ว่าบอกใส่กูนั่น
เขาจ้างมึงมาแล้วยี่สันดาน
เอามึงบอกเขาไม่ได้จ้างติปวงมาฟรีตี
กูกระจ้างอยุติว่าเขาขอมึงมือนึงมึงเดียวมือพิเศษไหมกูทวนจักมาจักรอบแล้วเบอร์โทษน่ะเอาไหมมา
กูสิเรียนไม่เรียนก็ได้เพราะว่ากูเรียนคาโตแล้วกูสิเมียวนี่ก็ได้โอนใจแล้วกูไม่ได้เงินไปแล้วกูก็จอดข้างนอกพุ่น
เอาไม่เฮ็ดเอาง่ายเถอะ
จ้า
ไว้เอายังดีปะนั่นเนาะ
เอาเอาไม่กูสิเบอร์ให้อ่ะ
พี่น้องซื้อบัตรค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทพ่อพี่
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า โอเคปะ
โอเค ซื้อเลยวันนี้เขาบอกเราซื้อกดเข้าไปพร้อมเพย์ค่ะหรือจะเป็นทางเพจสาวน้อยเพจสาวน้อยขายบ่หัวหน้า
ค่ะหรือว่าพี่น้องที่เบิงอยู่ในขณะนี้ค่ะพี่น้อง ขึ้นเบอร์โทรให้แน่พร้อมเพย์ของบอสโจให้แน่แล้วก็ให้ปักหมุดไปเลยสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากโอนพร้อมเพย์ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทมืออื่นทีมงานเฮามาผู้ใดแน่แม่
ลูกเอ
เอา
โอ้ย
ลูกหยอง
โอ้ลูกหยองพ่อเอ
เออ
นาราบูดพูดอะไรอีกวะ
นี่
เอา
บี อันศิลปินดาวรุ่งน้องบีบุษกร
บี เขาอยู่วงเขาป่ะ
อยู่คือเกาหลีฮะ
อีอีบีอีบีหน่อยน้องบี
เออ
พูดอะไรอีก
ฮะ
พูดอะไรอีก
สมเชง
สมเชง
เออ
สมเกี้ยง
นางเอกสาวหุ่นแหนมกับแม่มืออื่น
อีแบม
เออ
โอ้ย ถ้าสั่งกันออกงานน้ำมูลเนาะ
เอาไปออกจากไหนขอมาดิโทรหาบอสโจ
ที่ ควรอื่นๆห่างแต่มาใส่ชุดเดียวผ้าผ้าเขาบ้างอีก ถ้า กูพูดอีกเดียวพูดอะไรมา
เออแล้วมืออื่นทางสาวน้อยนี่สิส่งผู้ใดขึ้นมาแน่ขณิทีมระเบียบมานี่เอา
เอาเถอะเบิ้งตัว
ตี้
แม่นครับ
เตรียมกันไป
กำลังสิเตรียมนี่ละ
แต่ว่าขันเจ้าสิเมื่อบ้านนั่น
มาดีด้วยพระเอกใช่เปล่า
เออขันเจ้าพระเอกวัดพระเอกวัดนี่เป็นคนอยู่ใส่ก็ค่ะคนหน้าดูนบ่หรือคนทั้งพุ่นบ่
ฮะ คนว่าปีครับ
เออคนว่าปีแว่ซื้อน้ำแน่
ซื้อหยัง
เกียร์มันเขาขายอยู่มันซื้อมา
เอามาหยัง
เอามาแจกซุ้มนักร้องสิร้องมืออื่นนี่ละ
<laughs>
กูยานเสียงมันจาง
แจกระเบียบเป็นบ่
บ่แจกสาวน้อยนี่แหม
<laughs>
สาวน้อยมันโผดเคียงแล้วล่องไปไม่จะเข้มไปนะ
ตี
จะดึงข่อยมาหยัง
ตี
อืม
อีซี
เอาไอ้พี่น้องมึงเขาอยากเห็นเขาอยากเห็นมึง้
โอ ยก็สิดึง
เออ
เขาอยากเห็นกับมึงกับผัว
โอ้เอาเอา
ว้าย
<laughs> ข่อยไม้ปากเอาจะบาดเด้
โมเมน
อย่าง
อันนี้เป็นเมียเราเป็นผัว สลับกัน
บอก
ลุกลับสลับเลือดเด็
เป็นผัวเมียกันนี่หรือบ่
มันบ่มีในสคริปต์จะสามารถถามสลอเสลปะนั่น
กูไม่มีสคริปต์อยู่แล้ว
อีเหลีย
กูมีแต่สลิปโอนเงิน
เอาโอนไปใส่แน่เจ้
จะโอนไปใส่
โอ้ย เด็กนักเรียนอยู่ปีหนึ่งปีสองได้รับทุกคน
<laughs>
กูจะลงนายกอยู่ปีหน้านี่
แจกทุนนักศึกษาป่ะ
เออ
ตะกี้โอนให้ละน้อยหลายปานใดเฮ็ดให้เขาเฮ็ดมาไล่
เออ บอกตะกี้บ่ได้โอนดิ
พัด บอมีสิบมี
ตะกี้อยู่น้ำกันเป็นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเบิ้งหน้าห้านนี่ล่ะวัดวัดวัดบ่ล้านน้อยใหญ่แน่ประสัน
เตี้ย อ๋อ อันนี้ความจริงกันป่ะนี่
ความจริงเลยไต้ห่มซ้ำสาเขาจำได้ครับ
ให้กูเอาขึ้นบ่ ไอ้ก็
จังสันเหลือพี่น้อง เริ่มแกงกันแล้ววันนี้ เออมืออื่นก็สีมวนก็นี่คันศิลปินมาหอดแล้ว อยากหูเรื่องไผคอมเมนต์เขามาเลย
ค่ะถามได้ค่ะสอนได้
เออ อืม
แมน
บักอันนั้นไงบ่พี่
โอ้ย
บักอันนั้นเอาอย่าง
สอดแนวดีๆก็นั่นบ่มีสั่งสรรค์แน่
โอ้สอบย่ามใดค่ะ
เอ
เออ
อ
มาลำลำย่ามใดค่ะ
เอ
เออ
อ
อ่าพออีกวัดเป็นกระเทยบ่
เออเออ
เออ
เออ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 ถาม
โอ้ย
เอามันมีหลายคำถามด้วยไอ้
โหลดอันเลย
เออเอา
ถามเขามานะคะ
เออเขามักถามมักจังสิด่ะ
เตี๋ย
แมน
กูก็ด่าเข้าไปบ่นี่
เออด่ามาด่าไปเลยจน
อีภาคกูวางสิ
เออ
ภาคเนี่ย
มาต้อเขาทำไม
เออ
เออ
กระเทยเขาก็มีคอยหรอกกู
เอออ่ะ
เออเออเออโอ้ย
เขาเขาก็ด่ากูขึ้นมาดิ
เขาวางไหนบ้านี่
ว่า
อีขี้ข้าเขาว่า
บ่ว่าตาเขาแล้วมันข่อยข่อยกระดาเออ
ดีเอา กูกินมันขายบัตรดูมีคนซื้อปะ
เออขายบัตรซอยกันเบอร์กันนะทีมพระเอก
เออ
โอ้ตัวข่อยขายจนล่าแล้ว
ขายอยู่ใส่คือมาเห็นจักเทียเดี๋ยวนี้ไปขายในกลุ่มไหน
ก้อนว่าเจ้าสีมานี่แล้วในกรมเปียดสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ที่
เฮ้ย
เก็บมาเลยไปบ้านไผ่แล้วนี่เนาะ
เหยียบ เหยียบผุดมา